เรื่องกรณีของผู้หญิงท่านหนึ่งคุณผู้ชมฮะชื่อว่าคุณเนงใช่ไหมหรือว่าคุณจ๋าคุณผู้ชมย้อนภาพกลับไปก่อนตอนเธอบาดเจ็บและเล่าย่อๆให้ฟังก่อนก็เพราะว่าตอนแรกข่าวของเธอเนี่ยที่มันกลายมาเป็นประเด็นก็เพราะว่าเธอเองบอกว่าโดนสามีฝรั่งตีจนกระทั่งได้รับบาดเจ็บและต้องหนีไปอยู่วัดเนี่ยนะฮะคือถ้าดูไทม์ไลน์ของเธอเองเนี่ยคุณผู้ชมครับตัวของเธอเนี่ยเล่าให้ฟังบอกว่าคือก่อนหน้านี้เนี่ยสามีเจ้าชู้แล้วในที่สุดเนี่ยโดนตบตีทุกครั้งจนกระทั่งล่าสุดเนี่ยเจ้าตัวเองได้รับบาดเจ็บแล้วก็หนีไปอยู่วัดปีหกสองเนี่ยคุณผู้ชมฮะ
ค่ะ ค่ะ
เขาอยู่กับสามีของเขาก็คือเฮลมุตใช่ไหม
ค่ะ
ซึ่งเป็นสามีเนี่ยนะฮะเปิดขึ้นมาเต็มจอครับ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยในปีหกสองเขาบอกว่าพอมันเกิดเรื่องเกิดราวก็คือสามีตบตีตลอดจนกระทั่งปีหกหกโดนตีจนกระทั่งแขนหักหลังจากนั้นเนี่ยออกจากโรงพยาบาลแล้วก็ปรากฏว่าสามีพยายามตามไปง้อจนในที่สุดยอมกลับไปอยู่กับสามีแต่ว่าสิบมีนาโดนตบอีกครั้งหนึ่งคุณผู้ชมฮะจนกระทั่งเจ้าตัวเองเนี่ยได้รับบาดเจ็บจริงๆมันจะมีภาพเก่าเนี่ยนะฮะที่เจ้าตัวนั่งอยู่ที่วัด เดี๋ยวลองเปิดภาพขึ้นมาให้ดูหน่อยนะฮะแล้วเมื่อกี้ภาพก็คือตอนสมัยบาดเจ็บแล้วก็โดนตีเนี่ยนะฮะ ตอนที่เราไปเจอคุณจ๋าหรือว่าคุณเนงเนี่ยที่วัดคุณผู้ชมครับปรากฏว่าเจ้าตัวเองก็เล่าเรื่องราวให้ฟังบอกว่าทุกวันนี้ไม่กล้ากลับไปอยู่กับสามีเพราะโดนตีจนกระทั่งบาดเจ็บเลยมาอาศัยวัดก็คือสายสุคนอยู่ที่บางละมุงจังหวัดชลบุรีมาขอข้าวพระกินแล้วก็นอนอยู่ที่วัดซึ่งถ้าเจอแบบนี้ก็น่าสงสารเอาทีละมุมนะปรากฏว่าหลังจากข่าวนี้มาถูกออกอากาศไปคุณผู้ชมครับ
อืม
คดีพลิกพลิกตรงไหนวันนี้ปรากฏเราไปเจอสามีฝรั่งเฮลมุตครับปรากฏเฮลมุตออกมาเปิดเผยว่าข้อเท็จจริงไม่ใช่เลยเฮลมุตบอกว่าผมต่างหากที่โดนเมียไทยทำร้ายถามบอกเฮลมุตคุณโดนอะไรเปิดภาพทางด้านของตัวของฝ่ายหญิงเอาขึ้นมาคู่ขนานกันหน่อยเนี่ยนะฮะเพราะว่าจ๋าเองตอนไปอยู่วัดบอกฉันต้องหนีเธอฝรั่งบอกไม่ใช่ผมเนี่ยเลี้ยงคุณมาตลอดแล้วตอนที่รักกันคุณจำได้ไหมผมเส้นเลือดในสมองแตกอัมพฤกษ์ครึ่งซีกปรากฏว่าเมียไทยคนนี้ก็คือน้องจ๋าไม่ดูดำดูดีแล้วผมกำลังสงสัยว่าเมียผมกำลังจะวางแผนฆ่าผมเพื่อฮุบมรดกหรือเปล่าก่อนหน้านี้เนี่ยที่จะมาเป็นข่าวเนี่ยนะว่าจ๋าต้องหนีไปอยู่วัดผมก็อุตส่าห์ตกลงแบ่งสมบัติให้เธอไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วโดยขึ้นโรงพักแล้วก็ตกลงเนี่ยนะฮะให้เงินเธอไปสามแสนนอกจากนี้ยังมีการให้รถบิ๊กไบค์อะไรต่างๆก็ให้เธอไปแล้วแล้วตัวของภรรยาเองก็ตกลงว่าจะออกจากบ้านผม
ค่ะ อืม อืม
อ้าวแล้ววันนี้ไปอยู่วัดดันออกมาแฉหาว่าผมตบตีจนกระทั่งหนีคุณได้เงินผมไปแล้ว
ค่ะ
และคุณไม่ดูแลผมเลย
อืม
ฝรั่งพูดนะฮะเอาฟังฝรั่งเขาชี้แจงบ้างฮะ
ยืนยันว่าเราเราไม่ได้ทำร้ายเขา
ไม่ไม่ไม่
ไม่ทำร้ายเขา แล้วเขาเขาอยู่กับเฮลเฮลมัดมากี่กี่ปีนะ
เอ่อสองปีครึ่ง
สองปีครึ่ง
สองปีครึ่งไม่มากกว่าสามปีแล้ว
แล้วแล้วในวันที่เราตก
ไม่รู้จักผู้หญิงเข้าใจไหมไม่รู้จักผู้หญิง
แล้วในวันที่เฮลมัดตกลงที่จะเลิกกับเขา ก็มีการให้เงินเขาเหรอ ให้เงินเขาไหม
นี่ไง
ฮะ
สามแสนนี่ไง
อันนี้
อันเนี้ยอันเนี้ยคืออะไร
ใช่ใช่ใช่ฮะ
ก็คือเลิกคือเลิกเขาตกลงเลิก
เรียกเรียกที่นี่
ให้เงินให้เงินเขาไปสามสามแสนแล้วก็รถคันหนึ่ง
คนอ่านสิ
ชมครับกลายเป็นว่าฝรั่งกำลังแฉว่าเมียเนี่ยไม่ดูดำดูดีตอนผัว
เรียกกัน
อืม
ป่วยอะไรก็ให้และทำไมมาแฉผมอย่างนี้เพื่อความเป็นธรรมวันนี้เราไปเจอเมียฝรั่งแล้วนะฮะไปเจอจ๋าอีกรอบหนึ่งเราก็ถามจ๋าบอกเฮ้ยสุดท้ายจ๋าใครโกหกเรากันแน่เพราะตอนแรกเธอน่ะเธอบอกบาดเจ็บเธอต้องหนีหัวซุกหัวซุนไปอยู่วัดจ๋าก็ยืนยันบอกว่าตัวเองเนี่ยถูกตีจริงๆแล้วเรื่องกรณีที่บอกว่าก่อนหน้านี้เนี่ยนะฮะหวังจะฆ่าผัวเพื่อเอาสมบัติไม่เป็นความจริงแต่ว่าเรื่องราวทั้งหมดเนี่ยที่เธอแขนหักก็เพราะผัวตบเธอคว่ำส่วนพินัยกรรมมันเป็นยังไงเม
ค่ะ คือเธอบอกว่าพินัยกรรมเนี่ยเขาก็ทำเรื่องยกให้เธอทั้งหมดนะคะแต่หลังจากนี้ตอนนี้เธอติดต่อเขาไม่ได้อีกเลยเพราะโดนบล็อกเบอร์
อ้าว
ก็ไม่รู้หรอกว่าเขาคิดยังไงกับเธอตอนนี้ แต่เธอไม่ได้โกหกแน่นอน และเธอจะไม่ขอกลับไปคบกับเขาอีก เพราะว่าเขากลัวเรื่องความปลอดภัยเหมือนกัน ถามเธอยังคิดถึงสามีคุณเฮลมุตไหมเธอก็บอกว่าคิดถึงนะ แต่เจ็บทั้งกายทั้งใจแบบนี้ไม่ปกติแล้วไม่เอาแล้วค่ะ
เพราะฉะนั้นเธอกำลังบอกว่าเธอไม่ได้โกหก
ใช่
เอ๊ะแต่ทำไมไปเจอฝรั่งฝรั่งบอกก็ฉันให้เธอไปตั้งสามแสนแล้วเธอมาแฉฉันเรื่องอะไรอีกตอนนี้อ้าวฟังเสียงเมียไทยบ้างฮะวันนี้ออกมาบอกว่าไม่เคยคิดจะฆ่าผัว
ใช่ ค่ะ
เขาไม่ทักไม่ทายพี่สักคำเขากระโดดตบพี่อย่างรุนแรงอ่ะพี่ก็ตั้งสติได้พี่ก็อ่ะเหมาอ่ะแท็กซี่ไปไปที่วัดเนี่ยพินัยกรรมก็คือเขาก็ตกลงระบุให้พี่ทั้งหมดก็จากที่ตกลงกันไว้
มีมีมีอะไรบ้างครับที่ตกลงกันไว้
มีก็ตกลงก็คือหุ้นบริษัทที่เขาซื้อบ้านนี่แหละ
อืม
เขาก็ให้พี่ถือหุ้น ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ มันก็มีหลักฐานชัดเจนตั้งแต่วันเกิดเหตุอะครั้งสุดท้ายที่เขาตบพี่นี่ก็ไม่ได้คุยกันเลย
อยากจะบอกอะไรกับฝรั่งคนนี้ไหมครับถ้าเกิดเขาดูอยู่
คะ
อยากจะฝากอะไรถึง
ผู้ชมครับคือประเด็นที่มันน่าสนใจก็คืออย่างนี้พอเราฟังผู้หญิงไทยพูดเนี่ย
อืม
ผู้หญิงไทยบอกว่าตัวเองโดนตีอันนี้ต้องเชื่อเขาเพราะเขามีแผลจริงๆตอนที่เขาบาดเจ็บเนี่ยนะฮะแต่ถ้าฟังจากทางด้านของผู้หญิงไทยคือวันนี้ที่เธอออกมาเปิดเผยเนี่ยเธอบอกว่าจริงๆเรื่องพินัยกรรมของฝรั่งเนี่ยเธอไม่ได้
ค่ะ อืม
เพราะถึงที่สุดเนี่ยฝรั่งเองเนี่ยเขายกเลิกพินัยกรรม
ค่ะ
เดิมทีเนี่ยสมัยตอนยังจิ๊จ้ากันอยู่เนี่ยฝรั่งยกมรดกให้หมด
ใช่
สุดท้ายพอฝรั่งเป็นอัมพฤกษ์เนี่ยแล้วฝรั่งกำลังสงสัยว่าเมียไทยจะทิ้ง
อืม
ฝรั่งเลยยกยกเลิกพินัยกรรม แล้วอยู่ๆเมียไทยก็เลยออกมาแฉ
อืม
ว่าโดนผัวตี นี่แหละฮะมันเลยทำให้ฝรั่งเขาสงสัยว่าเป็นเพราะเธอไม่ได้พินัยกรรมใช่ไหม เธอเลยแถแฉฉันแบบนี้ ส่วนสาวไทยก็ยืนยันว่าต่อให้ไม่ได้เงินเธอ ฉันก็ไม่กลับไปหา
อืม